ตัดขาแล้วครับใส่ตาครับผม นี่ครับผมดอกงามๆครับ ใส่ตาครับผม นี่คือ ตัดขาแล้วนะครับผม ใส่ตาครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY วันนี้พาพี่น้องมาเลาะโคกเลาะป่าหาอยู่หากิน หาเก็บเห็ดนะครับหลังจากที่ เห็ดละโงกออกไปก็โดนเติบแล้วนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ประมาณจักมือนึงนะครับผมขึ้นมาสำรวจแล้วปรากฏว่าเริ่มมีเห็ดออกเป็นเห็ดเครื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปลุ้นกันครับว่าเฮาจะมาหรือบ่มาจะมีหรือบ่มีมีหน่อยหลายปานใด เป็นเห็ดชนิดใดไปลุ้นกันครับ เห็ดกอนะครับผม ตุ่มงามนะครับเนี่ย เกิดหลายนะครับเดี๋ยววันนี้เก็บของไปก่อน แล้วก็จะ ตัดขาเทตาทีเดียวนะครับ นั่นเกินหลายครับผม เป็นแม่นครับ นะครับผมจุดนี้ก็โอเคอยู่ครับได้หลายอยู่ จุดนี้ครับ บาน เขาแล้วก็มีนะ ออกหลายมือแล้วนะ ทำไมเห็ดมันก็ ออกแล้วกับบานเร็วนะ ในพ่อได้ก็เอาครับ ครับผม อีกจุดหนึ่งครับผมนี่อุ้ยการปลูกไว้นะครับ หลายแห้ง ดอกบานนะครับ เสียดายอยู่ครับดอกได้เน่าก็เอาทิ่มไป ให้เป็นเสื้อครับ เก็บกอกไว้ก่อนครับตัดขาเจ็บตาทีเดียวเลย ด้านในครับนี่ครับ ข้างล่าง ตัดขาแล้วครับใส่ตาครับผม จุดนี้ครับดอกงามๆนะครับเนี่ย ตุ่มๆนะครับ กองกองไปก่อนนะครับ แตกแล้ว ข้างบนนี้ครับ ใกล้กิ้งกือเลย นี่ครับ จุดนี้ก็ได้หลายดอกอยู่ครับ จุดนี้ครับ โอ้เห็ดกอออกนะครับ ออกออกเป็นมูนะพวกนี้ นี่ครับ เก็บกวางไปตัดขาเสียตาทีเดียวเลย นี่ดอกงามครับผม อีกจุดนึงครับ เก็บเป็นหมู่นะครับ เทื่อแรกครั้งแรกของปีนะครับในการเก็บเห็ดชนิดนี้นะ เอิ้นว่าเห็ดกอนะเพราะว่ามันเกิดตามป่ากอหุ่มกอ อาจจะบ่ได้ดอกใหญ่ดอกหนาคือทางอื่นนะครับดอกน้อยๆส่ำนี้แหละครับผม นี่ครับผมดอกงามๆครับ ใส่ตาครับผม จุดนี้ครับผมโอ้ดอกงามๆเลย เก็บกองไว้คือเก่าเลยครับ ตัดขาใส่ตาเลย นี่ดอกงามๆสิครับแกงแซ่บนะ ถามมาโดนนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นเครือแรกนะครับในการเก็บเห็ดชนิดนี้นะ มันจะออกเป็นช่วงนะครับ ถามมาโดนเติบนะครับก็จะได้เก็บ งามๆครับผม ออกเป็นหมู่นะครับเห็ดชนิดนี้ ดอกกำลังงามเลย ดีน้อยๆนะนี่ แกงแซ่บนะ นี่คือ ตัดขาแล้วนะครับผม ใส่ตาครับ นี่เป็นเห็ดทานนะครับ ดอกใหญ่เลยครับเนี่ย เห็ดทานครับผม เห็ดทานนะครับใกล้ๆกันจากจุดเมื่อกี้นะ ดอกงามๆนะครับผม ดอกใหญ่เลยครับ เห็ดทานภูเขานะเนี่ย จุดนี้ก็ดอกงามอยู่ครับ ดอกตูมดอกบานนะครับ ข้างในครับ พวกเถาพวกเหี่ยวก็มีนะ เดี๋ยวข้างในอีก เดี๋ยวตรงนี้ไกลครับ นี่ครับ หลายดอกอยู่นะ ใส่ได้เบิดทุกดอกครับผม จุดนี้ครับ ดอกบานนะแต่ว่างามดีครับ สี่ห้าดอกนะครับ งามๆเลยครับผม เก็บเศษตาครับ นี่บ่ต้องตัดขายากนะเพราะว่ามันขามัน ขาดแล้วนะ มันมีขี้ดินอยู่ขาแล้ว ดอกตูมๆนะครับ จะมีดอกบานนะ ยังงามครับ อีกดอกหนึ่งครับ มีอีกครับดอกน้อยๆ เดี๋ยวตัดขาใส่ตาครับ จุดหนึ่งครับโอ้ เครื่องดอก ตูมนะครับแล้วก็จีน้อย พวกนี้เบิ้ลเอานะครับเก็บไว้ก่อน มาเก็บเมื่อหนามันก็จะเป็นดอกบานในห้องที่เก็บอีกครับ จีน้อยลายนะ มันจะมีดอกบานอยู่ข้างในอีกครับ นะครับ นะครับงามๆเลยครับผม ครับผมหลังจากที่ใช้ระยะเวลาในการหาเห็ดก็โดนเติบนะครับได้เวลาสมมาพระควร ที่จะกลับบ้านแล้วครับตอนนี้เดินทางลงมาถึงรถแล้วนะครับ มาให้พี่น้องได้เบิ่ง ผลงานการหาอยู่หากินในเช้านี้นะครับ กับการหาเห็ดนะครับเช้าของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาแต่เช้านะครับกับเวลาที่มีจำกัดนะครับมาแต่เช้ามืดเลย กับเวลาที่มีอยู่จำกัดนะครับใส่เวลาให้คุ้มนะครับ กับเวลาที่มีอยู่ ได้เห็ดมา ก็ถือว่าเตรียมตานะครับแต่ว่าบ่หล่น เตรียมเตรียมขอบปากตานะครับตาก็ใหญ่เติบนะครับผมนี่ เห็ดหลายอย่างครับก็จะเป็นเห็ดกอเห็ดทาน เห็ดแป้ง เห็ดนาแลนาอ่อนนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มา สำรวจไว้นะครับว่ามีเห็ดเกิดบ่นะครับกับมีเห็ดกอเกิด ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเกิดนะบัดนี้ขึ้นมาเบิ่งมื้อนี้โอ้ยเฒ่านะครับเทิงเฒ่าเทิงเน่าเทิงหยัง บานเบิดนะครับ เห็ดมันเกิดเร็วเกิดมาแล้วก็เฒ่าเร็วนะครับ คันมาช้าก็สิเน่าเบิดนะครับ ย่าง บ่หลายโฮมนะครับย่างอีกหลายโฮมอยู่หลายหม่องที่บ่ได้ไป หม่องเด็ดๆหมายที่ว่ามันเคยเกิดอะไรก็ไปบ่ฮอดนะครับ เพราะว่าเวลาเขามีหน่อย ก็ได้มาส่ำนี้แหละครับผม เดี๋ยวรอต่อไปค่อยมาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีกันสุผู้สุคนบ่เจ็บบ่จนไปแล้วสวัสดีครับ